อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ชาว Farming Simulator นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะอ่าจะเป็นเทคนิคการสอนโกงของในคลังนะครับ อ่าถ้าเกิดใครที่ว่าดูคลิปที่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเออ ไฟล์มันเสียนะครับ ก็ตอนแรกเปิดเช็คดูแล้วมันก็ดูได้นะครับ ก็ไม่เห็นมีคอมมงคอมเมนต์อะไรเลยสักอย่างว่าเออไฟล์มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เลยเข้าไปดูอีกทีอ้าวมันใช้ไม่ได้จริงๆอ่า สำหรับการโกงของในคลังนะครับอ่ะอันนี้คืออันนี้คือคลังของอะไรนะ potato นะครับ พวกมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าอันนี้คือมันมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วนี้ผมก็จะทำการเอ่อออกไปโกงนะครับ แล้วก็ ทำการเลือก save เอาไว้นะครับ เลือก map แล้วก็เลือกเอ่อแล้วก็ save เอาไว้นะครับ save ที่อะไรเราก็ดูเอาไว้ด้วยนะครับถ้าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นหลาย save อ่ะ ดูอ่ะเนี่ยถ้าเราเล่นหลาย save เราก็จำไว้นะครับ อันนี้ผมจะโกง save ที่อ่า save ที่ห้านะครับ จำไว้ด้วย ต่อไปนะครับเราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นรูปรถไถอย่างนี้ เดี๋ยวรอรอโปรแกรมมันหน่อย โปรแกรมมัน ค่อนข้างช้านิดนึง อ่ะโปรแกรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเอ่อ โปรแกรมมันจะ มี หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งอืม อันไหนแล้วอันนี้เปล่าอ่านี่นะครับ พอเราโหลดไปแล้วมันจะเป็นเวลามานะครับ เราก็ทำการคลายไฟล์ออกนะครับ มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ออกมานะครับ โปรแกรมอยู่ไหนครับ อยู่อันแรกเลยครับ นี่รูปรถไถอันนี้นะครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมา ทีนี้พอเราเปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บ กดนี่ครับ Save Edition เนี่ยครับ อ่าอันนี้มันก็จะ อันนี้คือมันจะบอกจำนวนของข้างในนะครับ อันนี้คือเลือก save มันมีหลาย save ใช่ไหมมันก็จะปรากฏ เออมันก็จะขึ้นมานะครับว่าเราจะโกง save ไหนนะครับ อ่ะ เมื่อกี้อะไรนะ save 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 ที่ห้าใช่ป่ะ ลืมละ save ที่ห้า save สุดท้าย นะครับ อันนี้คือจำนวนเงินนะครับ ช่องช่องจำนวนเงินเราก็ใส่เงินไปด้วย เดี๋ยวลบก่อน อ่ะ นี่โกงเงินเรียบร้อยนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็อันนี้นะครับจะเป็นของในคลังเรานะครับ เรามีอะไรมั่ง ในแมปนั้นที่เราจะโกงนะครับ มันก็จะขึ้นมาในนี้หมดนะครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลย แต่ทีนี้ ในการโกงนะครับ ถ้าจะให้ของขึ้นของของในคลังขึ้นนะครับ แล้วไอ้พวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ พวกเศษฟาง พวกเศษหญ้าที่ว่าเราเอามาตัดๆแล้วเนี่ย มันจะโกงไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีเหมือนกับว่าต้นแบบให้มันนะครับ เราก็ต้องทำการ เก็บพวกเศษฟางตัดหญ้าอะไรพวกนี้เอาไปใส่ไว้ในคลังก่อนนะครับ สักพันหนึ่งก็พอนะครับนิดเอานิดเดียวก็พอร้อยสองร้อยก็พอนะครับ เราก็ไปเทเอาไว้แล้วนี้เราก็ออกเราเราก็ save save แล้วเราก็ ออกมาจากเกม แล้วเราก็มาเปิดโปรแกรมนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรา save เสร็จแล้วเรามาโกงอันนี้ครับ มันจะขึ้นของแค่ ที่มันมีอยู่ อันนี้คือยังไม่ได้โกงนะครับ อันนี้คือมันมีอยู่นะครับ อันนี้คือมันมีอยู่เนี่ยไอ้จำนวนพวกนี้ อันนี้คือมันมีของในคลังแล้ว ผมว่าไม่ไม่ใช่ save นี้นะ save สี่ป่ะ อ่ะน่าจะใช่ save สี่นะ ใช่ป่ะ ลืมละ เดี๋ยวดูดูดูแป๊บหนึ่ง อ่า สว่า save สุดท้ายนี่หว่า อืม save ที่ อ่า save ที่ห้า อ่าใช่ ผมโกง save สุดท้าย save ที่ห้านะครับ save ที่ห้า อ่ะ นี่ทีนี้พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้คือของในคลังนะครับ ไอช่องพวกนี้ไม่ ไอสองช่องสุดท้ายไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ อันนี้คือ เอ่อ เอ่อ ของในคลังที่เรามีนะครับ ไอศูนย์ศูนย์นี่คือไม่มีนะครับ ศูนย์ศูนย์นี่คือมันยังไม่มีให้นะครับ เอ่อ map ทั่วไปนะครับ ทั้ง map ธรรมดาแล้วก็ map mod นะครับ มันจะโกงขึ้นให้ข้าวที่ว่าอยู่ในอยู่ในคลังอยู่แล้วอ่ะ อยู่ในไอไอถังเก็บใหญ่ๆอ่ะ อ่า ในนั้นมันจะมีพวกข้าวให้ใช่ไหมพอเราเราเริ่มเล่นเกมมันจะมีข้าวให้ อันนั้นเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราก็มาโกงนี้ และส่วน potato พวก เอ่อผักกาดอะไรพวกเนี้ย ที่เราปลูกปลูกปลูกอ่ะ ที่ใช้รถคันสีแดงเกี่ยวอ่ะ นั่นแหละ ไอตรงคลังเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะ มันจะขึ้นแล้วก็เศษไม้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ อันนั้นคือหลักๆมันจะขึ้นให้เพราะว่าในคลังมันมีให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ว่ามันจะไม่ขึ้นก็พวกเศษฟางเศษหญ้า พวกจำพวกเนี้ย มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ เราต้องทำการ ไปหามาก่อนนะครับ ทุกอย่าง เราต้องไปหามาก่อน แล้วก็เราเอาก็มาเราก็เอามาใส่ในคลังไว้นะครับ แนะนำครับเป็น map mod ดีกว่านะครับ map mod มันมีโรงเก็บให้ดีกว่านะครับ อืมอะไรอะ เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการ แก้นะครับ อันนี้คือแก้ทีละอันนะครับ แล้วก็คลิกอันหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็แก้ อันนี้คือแก้ทีละอันนะครับ อันนี้คือจำนวนที่ว่าเราต้องการจะใส่เข้าไปนะครับ แต่นี้แนะนำแก้ทั้งหมดเลยดีกว่า กดอันนี้ทีเดียว add ทั้งหมดไปเลย อันนี้คือแก้ทั้งหมดนะครับ ก็ผมใส่สัก เก้าล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่ะเก้าสิบเก้าล้านเลยอ่ะ แล้วก็แก้ปุ๊บ อ่ะเลขมันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เห็นไหมเลขก็จะเปลี่ยนให้ เสร็จแล้วเราก็เซฟครับ แค่นี้ครับจบ ทีนี้เราก็เราก็เข้าไปดูในเกมใหม่ มันจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปด้วยไว้ด้วย อ่าไหมเงินก็จะโกงให้แล้ว นะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปดู แนะนำเป็น map mod ดีกว่านะครับ เพราะว่า map mod มันจะมีโรงโรงอ่าโรงเก็บไว้ให้นะครับ พวกเศษหญ้าเศษฟางทั้งหลายแหล่จะมีจะมีให้หมดนะครับ โกงไม่ได้อย่างเดียว คือพวกน้ำนมวัวอะไรเงี้ย น้ำนมวัวพวกเอ่อ อะไรอ่ะ อืม ขนแกะอะไรอย่างเงี้ยโกงไม่ได้ครับ มันมันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันคือเออเราต้องมันโกงแค่ของในคลังเฉยๆนะครับ โกงพวกข้าวข้าวบา บาเล่ข้าวอะไรพวกเนี้ย อ่ะ อ่ะนี่เราก็มาดูนะครับ อ่ะเห็นไหมขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มันไม่มีใช่ไหมอันนี้ขึ้นแล้วเราโกงแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีจำนวนที่ว่าเราเราใส่เข้าไปนะครับ ขึ้นขึ้นให้แล้ว อันนี้อ่าเดี๋ยว ลองลองไปดูในโกดังข้าวนะครับ แมปธรรมดาก็โกงได้ครับ แมปแมปอ่าแมปในเกมเดิมๆอ่ะ ปึ๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะขึ้นให้แล้ว นะครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มให้เห็นไหม เนี่ยไว้ข้าวนะครับ ข้าวบาเล่อ่า อันนี้อะไร ไอ้ดอกไม้ดำๆสีดำๆอ่ะอันนี้ข้าวโพดนะครับ นะก็โกงให้เรียบร้อย แล้วเอ่อ ของผมแมปนี้เอ่อโรงโรงมันอยู่ตรงนี้โรงอ่าอันนี้โรงเก็บหญ้าได้แค่สามอย่างนะครับโรงเก็บฟางเก็บหญ้านะครับ แต่นี้เห็นไหมมันจะไม่มีนะครับ ไอ้ไอ้ที่มันขึ้นนี้มันไม่เกี่ยวครับมันแค่ภาพลวงตาเฉยๆนะครับไม่เกี่ยวเราต้องไปหามาเทเองนะครับอันนี้คือหญ้า นะครับอันนี้คือฟางเศษฟางนะครับ อันนี้คือปุ๋ยหมักนะครับอันนี้ปุ๋ยหมักมันจะขึ้นให้ทุกแมปนะครับมันดีอย่างปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะขึ้นให้นะครับ อ่ะมีอยู่แค่นี้นะครับก็เอาไปทำลองเล่นกันได้ถ้าเกิดสำหรับคนที่ขี้เกียจขี้เกียจหาขี้เกียจทำนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับผม